I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
กันดั้มหกร้อย วิธีทางแห่งความ nerf ปูไปหกร้อยเลยปูอย่างเงี้ย บอก
チームが覚醒しました。
ให้ปู่พักเถอะลูก <laughs> อีกแล้วเหรอ
最終準備を行ってください。
โอ้โหแดงบานเฮ้ยกูร่วมวงด้วยคนได้ไหมเนี่ยกูอยากจะร่วมวงนี้มากเลยอ่ะแหม เออเนี่ยสองคนแล้วสองคนแล้วสองคนแล้วอีกสักคนอีกสักคนมึงขอร่วมวงด้วยคนเถอะวะแม่งจังหวะนี้มันให้มากเลย อืมอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่ จี พี สองอ่ะ จี พี สอง เอ้ยเฮียคูไงบอกเอ้ยเฮียคูเล่นไงครับได้ดิไว้ดูเดี๋ยวไปเตะอย่างเดียวเลย เดี๋ยวต้องใส่ beam coating ด้วย beam coating มโน <laughs> มีด้วยเหรอวะเออ มาเออ beam coating มโนซะหน่อยนึง นั่นแหละแดงให้หมดเออ <laughs> ทีมนี้ไม่อยากเล่น ไม่อยากปั่นเลยชอบเลยทีมนี้เนี่ย พวกนายทำถูกเพื่อน ทีมอย่างนี้แหละรับรองสนุกเฮฮาปาร์ตี้แน่นอน อืม โอเคพี่จะติดบาซูก้าไปแทนนะ ไปครับ เออนี่แหละจงเข้าร่วมเว้ยอย่าต่อต้านฉันนะมึงมึงจงเข้าร่วมซะ เออแม่งเข้าร่วมวะเข้าร่วมเว้ยเอาเลย ใช่ทีมที่เราต้องการเลยเนี่ย
戦場へ移動します。
ไรเดอร์ชอบตัวไหนที่สุดเหรอ อ่าเอาแค่ตัวละครใช่ไหมไม่ใช่ชอบไม่ใช่หนังใช่ไหม คือพี่ชอบเนื้อเรื่องก็สื่อส่วนเนื้อเรื่องตัวละครก็อยู่ส่วนตัวละครไง
戦闘エリアに到達。準備出撃
เออ
お願いします。
ถ้าเป็นเนื้อเรื่องก็เอาคูกะแต่ถ้าเป็นตัวละคร ก็น่าจะเป็น เดลต้า เฮ้ยอีทีมแบบนี้มีโอกาสชนะครับอย่าอย่าดูถูกเชียว <laughs> ขอแค่คนเล่นไม่กาวอ่ะทีมนี้มีโอกาสชนะสูงมากเว้ยทีมทีมแดงล้วนอ่ะมีโอกาสชนะมากกว่าทีมสีอื่นๆซะอีกนะขอแค่คนเล่นมันไม่กาวมันไม่ลำก็พออืม มันเป็นทีมบวกเต็มอัตราศึกไงเออทีมแบบเน้นบวกอย่างเดียวไม่เน้นตั้งรับไม่เน้นอะไรเลย <laughs> ยิงลั่นแล้ว ขอให้ player ไม่กาวซะอย่างไม่ล้ำเล่นไม่อะไรเล่นน่ะเออรับรองโคตรดี อุ้ย เหลืองได้เลยเหลืองวันนี้เหลืองวันนี้เหลืองวันนี้เหลือง วันนี้เหลืองโอ้โหกูฟาดไปแล้วยังเคาน์เตอร์มาได้อีกนะกูได้ยอมมึง ไปไหน <laughs> ไปไหน บินหนีไปละ
味方機が撃破。敵モビルスーツ撃破。
<laughs> เหลืองไม่น่าสงสารว่ะแม่งแมตช์นี้เหลืองแม่งรับรองอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บจี๊ดอ่ะเจ็บปวดร้าวแม่งแดงยกตี้เลย
に問題なし。味方が敵モビルスーツ撃破。
เฮ้ยเตะก้านคอไปสักทีหนึ่งกลับมาอีกทีเฮ้ยเตะอีกสักทีหนึ่งไม่ตายว่ะ
味方機が撃破されました。
ตัวลายอ๋อรีเซลไอ้ยไม่ใช่ เลกาซี่โอ้ยวาบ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 อย่าวาบอย่าวาบ <laughs> ใจมันแป้วอืม
味方機が撃破されました。敵に偽装機がいるとの報告あり。各自警戒してください。
<laughs> ติด
攻撃支援が実施されます。指定エリアから離脱してください。
มาลุมสองกันอีกแล้วนะ <laughs>
敵に偽装機がいるとの報告あり。後方部隊から支援砲撃が来ます。
อะไร
敵モビルスーツ
อะไรของพี่
終了です。
อืมอ้ายหุ่นสเตลไม่ใช่ปลอมเรดาร์เอออะไรสามคนแล้วนะสามคนแล้วนะ
モビルスーツ
อืม
大破。味方機が撃破されました。
สีโคตรดักแขก
再出撃の場所と方法を選択してください。
เฮ้ยยังไม่เห็นสภาพทีมตอนสู้เลยไงว่าเป็นยังไงเออ
味方機が撃破されました。
ถ้าเห็นสภาพทีมตอนสู้จะรู้อยู่ว่าทีมเนี่ยทีมเรามันป่วยไหม <laughs> ตี้แดงล้วนอ่ะมีโอกาสชนะสูงอยู่แล้วแต่แค่ว่าทีมมันจะป่วยหรือเปล่าอืม
味方機が撃破されました。
อืมนี่นี่นี่อืม
味方機が撃破されました。
ยิงเข่าสุดเออ
損傷程度、戦闘計画に問題なし。
อืมหลัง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 เตะไม่โดนว่ะ <laughs> แต่มันล่วงด้วยกระสุนปืนใครก็ไม่รู้อืมเอวกลก่ออืมนี่แหละแม่ง
敵モビルスーツ撃破。敵モビルスーツ撃破。この光が消えてしまう。
<laughs> กล เตะ ซ้ำได้ไหม เตะเออขอโทษที <laughs> มันจำเป็นเว้ยถ้ากูไม่ซ้ำมันก็ไม่ตาย เตะไปเหอะ <laughs> ฟันเออเอาให้ตาย อย่าบอกว่าให้โดบิตะแบกใช่นะ <laughs> โอ้ยไอเหลืองเอ้ย เอาเคาน์เตอร์ทำไมเนี่ยเห็นไหมบอกถ้ามันไม่มีคนป่วยอ่ะก็ดี คนเล่น ซี คิว ไอ ต้องป่วยทุกคนใช่ไหม เห็นตลอดเลยนะ โอ้โหมันชาร์จ melee อยู่ดีมันกดเคาน์เตอร์ซะงั้นอ่ะ <laughs> ต้องให้โดบิตะแบกจริงไอ้พวกนี้
中継地点制圧確認。味方から集結要請です。
อืม
こうしています。
อืมคุ้มกันนะติดโล่ซะงั้น เอา <laughs> เอาเอาเมลีมึงกับกูเนี่ย อืม <laughs> เราเพิ่งตายไปชีวิตเดียวเองใช่ไหม โอ้ยอย่าวาบอย่าวาบอย่าวาบ อืม อืม นั่นไงกูว่าแล้วว่าต้องโดนกู อืมศัตรูหลุดได้เนี่ย <laughs> แล้วก็แทนที่จะเข้าไปซ้ำคือแบบศัตรูมันดิ้นหลบไปแล้วไงคือแบบว่าแทนที่มันจะลูดเสร็จแล้วก็รีบไป
味方が敵モビルスーツ撃破。
ช้า คนเล่นแดงเอาตี้แดงยกตี้แต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพในการเล่นแดงมันก็นะ
にふんです。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。攻撃支援が実施されます。危険エリアから離脱してください。味方機が撃破されました。
บินขึ้นไปข้างบนกูก็อยู่ข้างล่างดิ ยิงตันให้มันโดนระเบิดแอร์เนี่ยตรงจังหวะ แต่แอร์แอร์เก๊
支援攻撃の効果のみ。
อย่าวาร์ปเพื่อนอย่าวาร์ปอย่าวาร์ปกูกลัวมึงตอนมึงวาร์ปเนี่ย ชาร์จ melee ลูดเออ <laughs> พี่ต้องเป็นคน control ให้เหรอมึง อืม อืม ต้องล่อมอนให้ต้องล่ออะไรให้เหรอเนี่ยมึง เอาเก็บไม่ได้นะแค่คนเดียวเอง เก็บไม่ได้ ตัวอะไรวะพวกมึงสู้กันนานจัง ตัวอะไรกูอยากรู้แล้วเกินพวกมึงเก็บตัวอะไรไม่ได้ หนีได้ด้วยไอตัวนั้นมันหนีได้ ตัวอะไรอ่ะ ไม่ แค่นี้แม่งเสียเวลากันนานชิบหายเลยอืม อืม
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
บ้าโดบิโดบิตาแบกทีม ไม่จริง ไม่จริง
我々の勝利です。
ที่หนึ่งอ่ะเออที่หนึ่งอ่ะกูตายชีวิตเดียวนึกออกแล้วกัน แหม มันจะป่วยเดี๋ยววะเล่นหุ่นแดงมันต้องเล่นฉลาดหน่อยเว้ยแม่งเล่นแบบป่วยๆไม่เอา คนบ้าอะไรมันจ้องเมเมลีจะลูดเมลีเล่นเสือกกดเคาน์เตอร์ไอ้หานี่ก็ลูดเมลีเสร็จก็ไม่รีบแทนที่จะรีบ boost ไปซ้ำก็ไม่รีบไปเออไอ้นี่ไม่ชาร์จ beam แล้วก็ยิงเข่าสุดไปเลย ไอ้นี่รู้สึกเหมือนไม่เห็นศัตรูสุดนะแล้วก็มันพี่ไม่ค่อยเจอเจ้าตัวบ่อยด้วยไอ้นี่ก็ไม่เจอบ่อยเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงอืม
今回の戦闘報酬です。
ขึ้นอีกแล้ว ทำให้เด็กมันดูเออทำให้เด็กมันดูเว้ยเนี่ยเฮียคุ แหม พาร์ทด้นสดด้วยนะแม่ง
出撃手配を行います。
หาชนะอีกแล้วเนี่ยไม่เอาพอเหอะ
それではお気をつけて。
เราอยากจะเข้าร่วมกับทีมแบบนี้อะแต่ทีมมันอย่ากาวได้เปล่าแค่นั้นเองอืม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。